สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาตามแนวทางลาวพัฒนากันต่อเลยนะครับ แนวทางของงวดวันที่ 19 มกราคมนะครับ วันจันทร์ที่ 19 ส่วนแนวทางเลขเด่นก็ยังเดินต่อนะครับ แนวทางในงวดวันที่ 16 ที่ผ่านมานะครับ วางเด่นไปที่ 901 นะครับ มาที่เด่น 1 นะครับ ส่วนแนวทางในชุดเจาะนะครับ พลาดไปนะครับ ให้ 31 21 นะครับ มา 41 41 ไปอยู่ที่ชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มมี 41 มี 28 นะครับ มาที่ชุดเต็มทั้งบนทั้งล่างนะครับ สูตรแนวทางก็ยังเดินต่อนะครับ เป็นงวดที่ 6 นะครับ สูตรนี้แต่ว่าเราเจาะให้ไม่เข้านะครับ คัดมา 6 คู่นะครับ แนวทางชุดเด่นชนเด่นนะครับ มาที่ 82 41 นะครับ มาบนมาล่างนะครับ ก็พลาดไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ในรอบของวันจันทร์นี้นะครับ เราก็ตามชุดนี้ต่อนะครับ ชุดวินสูตรเก่านะครับ ยังไม่กลับมานะครับ ที่กลับมาก็เป็นชุดวินชุดใหม่ชุดนี้นะครับ 28 41 นะครับ มาบนมาล่างนะครับ เป็นชุด 21 คู่นะครับ ในรอบของวันจันทร์นี้นะครับ เราจะตามชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดเด่นชนเด่นชุดนี้นะครับ ที่เข้าบนเข้าล่างนะครับ งวดที่ 5 งวดที่ 4 เข้าที่ 5335 งวดที่ 3 เข้าที่ 09 งวดที่ 2 เข้าที่ 67 ในงวดแรกเข้าที่ 38 กับ 45 นะครับ เข้าบนเข้าล่างนะครับ ในวันจันทร์นี้เราจะตามชุดนี้กันต่อนะครับ เข้ามา 6 งวดติดนะครับ ตามชุดนี้กันต่อนะครับ เลขเด่นในรอบของวันศุกร์นะครับ เข้าไปที่เด่น 1 ชุดจับคู่พลาดไปนะครับ ชุดเจาะ ส่วนแนวทางเลขเด่นของรอบวันจันทร์นี้นะครับ ได้มาที่เด่น 2 นะครับ สูตรเดิมยังเดินต่อนะครับ เด่น 3 เด่น 4 นะครับ เด่น 3 ตัวบนล่างนะครับ ในรอบของวันจันทร์นี้ก็ขอให้เดินดีต่อนะครับ สำหรับแนวทางเลขเด่นนะครับ มาตามต่อกับแนวทางชุดที่ยังเดินดีนะครับ แนวทางชุดนี้เข้ามา 6 งวดติดนะครับ แล้วก็แนวทางชุดวินชุดใหม่นี้นะครับ หลังจากที่เดินดีมา 7 งวดติดนะครับ ในงวดที่ 8 หลุดไปนะครับ ในงวดที่ 9 ก็กลับมาเดินดีเข้าบนเข้าล่างนะครับ จะตามชุดวินชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดเด่นชนเด่นชุดนี้นะครับ เด่นชนเด่นชุดแรกนะครับ ได้มาเด่น 9 กับเด่น 0 สูตรที่ 2 เด่น 2 เด่น 3 สูตรที่ 3 เด่น 0 กับเด่น 1 นะครับ ชุดจับคู่นะครับก็จะมี 29 20 39 30 21 31 90 19 ตัดด้วยชุดแต้มรวมนะครับ ก็จะได้ 20 39 30 21 31 ชุดตัดชุดที่ 2 นะครับ ได้มาที่ 39 29 21 30 20 มีเพิ่มมา 10 อีกคู่หนึ่งนะครับ ชุดแรกนะครับก็จะได้เด่นที่ 29 20 39 30 21 10 นะครับ มาดูที่แนวทางในชุดที่ 2 นะครับ ชุดวินชุดเต็มนะครับ ก็จะมี 12 13 14 15 16 17 23 24 25 26 27 34 35 36 37 45 46 47 56 57 67 นะครับ ตัดด้วยชุดแต้มรวมนะครับ ก็จะมี 12 13 16 17 25 26 34 35 57 67 นะครับ ตัดมาเหลือ 10 คู่นะครับ ตัดด้วยชุดแต้มรวมชุดแรกนะครับ ชุดตัดชุดที่ 2 นะครับ ชุดตาราง 12 13 24 34 35 46 64 67 25 56 นะครับ ชุดตัด 2 ชุดตรงกันที่ 12 13 25 34 35 67 ชุดที่ตรงกันนะครับ เราจะวางเป็นชุดเด่นนะครับ เดี๋ยวไปดูแนวทางชุดวางกันต่อเลยนะครับ มาดูแนวทางชุดวางของวันจันทร์ที่ 19 นะครับ ชุดแรกมี 29 20 39 30 12 10 19 เน้นที่ 20 39 นะครับ ส่วนเลขเด่นนะครับ วางเด่นไปที่เด่น 2 เด่น 3 เด่น 4 นะครับ ชุดแรกก็นำมาจากชุดเด่นชนเด่นชุดนี้นะครับ เข้ามา 6 งวดติดนะครับ ในงวดที่ 7 นะครับ งวดนี้ก็มาลุ้นกันนะครับ ส่วนแนวทางเลขเด่นนะครับ วางไปที่เด่น 2 เด่น 3 เด่น 4 นะครับ มาดูที่แนวทางในชุดที่ 2 นะครับ แนวทางในชุดที่ 2 นะครับ เป็นแนวทางในชุดวินนะครับ 13 24 25 34 64 ชุดเด่นเน้นไปที่ 24 34 67 นะครับ แล้วก็ชุดรองนะครับ มี 57 17 27 56 26 35 ชุดรองเน้นไปที่ 57 กับ 17 นะครับ นำมาวางเป็นแนวทาง 2 ชุดนะครับ ในรอบของวันจันทร์นี้นะครับ ก็ขอให้เดินดีต่อนะครับ แนวทางเลขเด่นนะครับ แล้วก็แนวทางในชุดเจาะชุดจับคู่ทั้ง 2 ชุดนะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โชคดีกันทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีครับ